ากว่าให้คะแนนเต็ม10ให้ตัวเองเท่าไหร่ฮะ
เต็ม10แล้วครับก็ยังไม่เยอะครับประมาณ6 7 8นะประมาณนี้ผมมองว่าถ้าเป็นสมัยก่อนผมทำได้ดีกว่านี้เยอะครับ
อือหือแสดงว่าก็ยังต้องมีจุดที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขอีกอย่างเช่น
ใช่ครับก็ พัฒนาตัวเองขึ้นอย่างบางทีเราช้าลงความแข็งแรงอาจน้อยลงเงี้ยครับ
อือหือแข็งแรงน้อยลงแต่เราก็ต้องไปเร่งให้มัน มากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าเท่าเดิมให้แข็งแรง
ก็ ผมมองว่าผมเคย ก็พูดเหมือนขี้โม้นะแต่ผมมองว่าผมเคยอยู่กับของใน muaythai ผมคิดว่าผมก็ต้นๆเหมือนกันแค่ผมทำร่างกายให้ผมปีนขึ้นไปได้เกือบเท่าเดิมผมคิดว่าผมก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับถ้าผมคิดว่าผมกลับไปให้ได้เหมือนเดิมเงี้ยครับ
อ่าฮะ ครับผม
แต่ก็ไม่ได้เหมือนเดิมเท่าไหร่ก็ให้มันเบียดๆหน่อยก็น่าจะสู้ได้หลายคนอยู่
ไฟต์นี้นี่ก็เราเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ได้โบนัส350,000
ครับผมขอบคุณมากๆครับ
นะฮะผลงานของวันลุมพินีของเมืองไทยนี่เป็นไงฮะเล่าฟังนิดหนึ่ง ชนะกี่ไฟต์ละ
ก็หลายไฟต์อยู่นะครับก็แพ้ ก็มีแพ้นาบินแล้วก็แพ้นิโคแล้วก็ ไม่กี่ไฟต์เองมั้งครับ
อือหือ
แล้วก็แพ้นักรบประมาณนั้นนะครับ
อืม
แต่ว่าแพ้ก็ยังได้โบนัสอะไรอยู่
อ๋อพวกที่เราเคยแพ้มาทั้งหมดเนี่ยนะเราคิดไปเข้า
ครับ
ปี68เนี่ย
ครับ
จะต้องเอาคืนแล้ว
ก็ต้องรอดูพี่ผมไม่รู้ว่าผมจะเร่ง ให้ดีเท่าเดิมได้เมื่อไหร่บางทีด้วยอายุด้วยอะไรความเจ็บปวดมันก็มีในร่างกายอย่างเงี้ยครับเรื้อรังอะไรก็มีบ้างนะครับ
อืม ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะเมืองไทย
ตอนนี้เข้า31เดือนมีนานี่แหละครับผม
โอ้31โอ้ย
ครับเดือนวันที่27มีนานี่ก็31แล้วครับ
ยังได้เยอะ
ก็ได้เยอะอยู่แต่บางทีเรา ฝืนตัวเองมาเยอะด้วยความที่เราไม่เก่งเท่าเขาอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
แต่ว่าเราฝืนให้มันได้เท่าเขาด้วยความเอาใช้ร่างกายแลกด้วยความอดทนอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เราอาจจะมีเจ็บมีอะไรเยอะกว่าคนอื่นไปหน่อยครับ